ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าท่านทุกคนชื่นชอบนะคะ โดยเฉพาะแถแท็ดแท็ดระแวงผัวนะคะ น่าจะเอาใจ แม่บ้าน <laughs> ทุกคนนะคะ ก็เป็นเพลงที่สนุกสนุกอีกหนึ่งเพลงค่ะ ฟังแก้เครียดเนอะฟังเราไม่เครียดนะ แต่ว่าสามีอาจจะเครียด เพลงดีดนตรีดี แต่ว่าสามีไม่ค่อยดีเลยค่ะ
อย่างล่าสุดระแวงรักเนี่ยเห็นบอกว่าน้ำเพชรภูมิใจมากๆเพราะน้องๆจอมสุรางเอาเพลงไปร้องด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งเพลงนี้หนูร้องไว้ตั้งแต่เด็กๆ และตั้งแต่มัธยมค่ะ ก็ดีใจที่ไม่คิดว่าจะมีใครเลือกบทเพลงนี้มาในการประกวดร้องเพลงค่ะ รู้ตอนแรกเราก็ดีใจว่า เอ้ยมีคนเลือกเพลงนี้มา แล้วก็น้องๆก็คือทำได้ดีมากทำโชว์ได้ดีมากเลยค่ะ
ครูสลาบอกว่าน้ำเพชรเป็นคนปลุกเพลงนี้กลับมามีชีวิตอีกรอบหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจค่ะ จริงๆต้องขอบคุณ ทีมของจอมสุรางค่ะที่เหมือนกับว่าเป็นคนแบบปลุกเพลงนี้ขึ้นมา ตอนแรกน้องเบสก็มี plan ว่าจะทำดนตรีใหม่อยู่แล้ว
ค่ะ
จังหวะก็คือมาพอดีกันเลยค่ะ
รวมไปถึงในส่วนของจอมสุรางด้วยเอาภาพลักษณ์ของความเป็นลิเกมา present ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ประทับใจโชว์มากๆเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะที่แบบว่ามีการแบบโชว์เป็นศิลปะของลิเกค่ะ เล่าเรื่องราวของลิเกว่าแบบคืนนึงลิเกต้องทำอะไรบ้างนะคะดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากชอบมากๆเลยค่ะ
หลังจาก feedback เพลงนี้ทำให้คน ฟังกันเยอะมากๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่ทุกคนแบบเปิดใจที่จะรับฟังบทเพลงระแวงรักนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งระแวงรักและก็แถแถแถระแวงผัวนะคะ
ระแวงผัวนี่ก็เกือบจะ500,000แล้ว
โอ้ค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวฝากพี่ๆช่วยปั่นวิวด้วยนะคะ
ค่ะ ระแวงผัวระแวงรักแล้วจะมีระแวงอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้อาจจะพักระแวงก่อนนะคะ ต่อไปอาจจะเป็นระแวงลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้